สวัสดีพี่น้องสวัสดี FC เบิดสุขทุกคนเด้อ มื้อนี้มาพบพ้อกับช่องบ๊อบบี้คือเก่าเนาะ มื้อนี้บ๊อบบี้มาเปิดคลิปทางเขาหน้าพ่อบ๊อบบี้เนาะ บ๊อบบี้มาแต่บ้าน บ๊อบบี้สิมาดำหน้าซอย น้องอีพ่อเนาะพี่น้องซึ่งมื้อคืนนี่หั่น เพิ่นโทรมาแล้วก็ โทรมาว่าอันดำเดี๋ยวบ่นะเพิ่นน่ะ ให้มาถ้าดำก็มาดำซอยนี้เพิ่นน่ะเพิ่นบ่มีไผเนาะพี่น้องบ๊อบบี้ก็สิไปเพิ่นว่า จอนนี่เพิ่นบ่มาเนาะบ๊อบบี้ส่วนน่ะ บ๊อบบี้มาคนเดียวเพิ่นโทรหาว่ามาดำนาซะแน่บ่มีไผดำนาบ๊อบบี้ก็เดินมาออกจากเรือนก็ประมาณ11โมงเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ12โมงครึ่งนะพ่อพี่น้องบ๊อบบี้มาตอนเที่ยงเนาะข้าวเพลก็บ่ทันกิน บ๊อบบี้มาท่าหอดทางเขาหน้าปู่กับย่าเลยมาดำใส่ปู่กับย่ากับอาว โทรเอาว่ามาดำนาซะแน่ โทรทุกปีทุกปีพ่อพี่น้องเอ้ย โทรแล้วก็บ๊อบบี้ก็บ่ได้ไป เนี่ยแล้วบ่ได้ไปนะปีนี้หั่น ก็เด้อมาเนาะเพิ่นโทรได้โทรนำได้ปีนะ บ๊อบบี้ก็เด้อมาผู้เดียวแล้วก็สิเข้าไปเด้อเนาะพ่อพี่น้อง เพิ่นโทรมาได้ปีนะ มาผู้เดียวอีพ่อว่า ข้อยว่าสิมาดำจัก 2-3 วันก็สิมื้อ เพราะว่าแล้วจักมื้อบ้าที่โทรบ๊อบบี้ก็บ่ได้ดำนาหลายปีเติบแล้วนะ ดำนาปีนี้บ่ได้เฮ็ดนาหลายปีฮักสิมาเฮ็ด เป็นปีพอ มาเนี่ย หลายปีเติบแล้วสิมาดำซอยปู่กับย่ามื้อนี้ บ๊อบบี้ก็มาผู้เดียว มันสิเข้าไปเด้อนอนทางหน้าปู่กับย่าเฮาอยู่ ยากมันสิยากส่ำใด มาเคยมาสองเทื่อแล้วบ่มาเลย น่าจะสองเทื่อแล้วเนาะใส่กันน็อกก่อน มาเบิ่งว่ามันสิยากบ่ทางโอ้ย มาผู้เดียวถ่ายคลิปก็ยากพี่น้อง สิจื้ออยู่บ่ โหทางเอ้ย เดี๋ยวเออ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 เนาะพี่น้องยายโกโปรมันน่ะเนาะ มีปัญหากัดบ่เข้าเนาะโกโปรกับขาหักไปพ่อพี่น้องเอ้ยน้องอันเอาไปใส่มือเดียวขาโกโปรก็หัก มาเบิ่งว่ามันสิไกลบ่ เพิ่นว่าเปลี่ยนทางเขาใหม่นะบ่พี่บ่จื้อดอก สิมีแต่สิโทรเอา เครื่องของก็เต็มกระตาโดดพี่ สิว่านอนได้มื้อเด้ เที่ยงค่ะจ้ะ โอ้แถวนี้มีน้ำบ่แต่พ่อพี่น้อง ว้าติโต แล้วว่าแต่นี่ โอ้แน่ว่าแหละ โอ้เราโทรเอาข่อยเนาะ ยังไปทางเก่าอยู่บ่น่ะอันนี้เว้ย โอ้ข่อยก็จะ งามอันนี้ โอ้ เข้าแม่การเข้าตามธรรมชาติ เดี๋ยวไปเจอกันเลยเนาะทางเขาเที่ยง มันสิเป็นจั่งใด สิยังสิไปทางเก่าอยู่บ่เด้ สิได้โทรเขาเจ้ามาลัดเอาได้นี่ ไปต่อบ่ได้อีกเด้นี่ เขาเจ้าก็ดำบ่ได้เด้แถวนี้ เอ้ย พี่น้องเอ้ยบ่ปีมาทางใหม่เนาะบ่ปีบ่จักบ่ปีมาตามทางเขาทางเก่าเขาเจ้าเฮ็ดนาใช่ มาทางนี้จักแม่นเด้อบ่ โอ้ย คือสิแม่นล่ะมั้ง โอ้ทาง แม่นบ่ว่า ทาง ได้ยินตอนมาว่าเพิ่นว่าบัดยามพ้นกับเขาทางใหม่นะ จะไปทางนี้แหละมั้ง คันบ่แม่นก็สิได้กลับไปคืออีกแล้วบัดนี้ โอ้ ก็แม่นอยู่เด้ แม่นอยู่ แต่มันสิยากจักหน่อย แม่นอยู่แม่นอยู่ แม่นบ่เถียงดอก โอ้ข่อยได้หลายเด้อ น่ะ น่ะ ตกนี่ไป ฮอดเที่ยงแล้ว คือมาแดดแท้ กินข้าวเพชรมานี่
มามามา มึงจะทายเอาลูกมึงเหรอ
ถ่ายเอาลุงเดือมกินข้าว มาถือข้างเซย
บอกกูมา
ไอ้เสียหูเฮ้ย
อย่ามาเมื่อซี่
เมื่อเสแต่บ้านพอ
จะไปนอนใส่ด่าน
มันไปใช้นะ
เธอว่าเมื่อซี่แต่บ้านเนี่ย
เมื่อเสอ้าวเมื่อแต่บ้านนี่พอ
โอ้ มานอนบ้านคือเก่า
ป้าเบะ
ไปล้างมือมากินข้าวมะ ไม่อยาก
กินแกงหน่อไม้ป่ะฮะ
ไม่อยากกับป้า
ความคิดว่าความคิดอยากหน่อย
สองแกงมันจะห้อยเก็บห้อยแต่ว่า
ยังเหลือ
มันกิน
ได้จะให้เลยนะฮะ
ไฟสิเครื่องอะไรน่ะเลย
ป้าที่โต
จะบ่เมื่อเริ่มมากมานี่เด้อแต่ว่าจะเอาจอนมา
มันเอาว่าชวนมันเลย
เป็นบ้า จะได้จะมาว่าอย่างสั่นเลย
บ่จักทางอันน่ะก็เด้อ
ไปล้างมือมากินข้าวน่ะ
กินก่อนเด้อนะก็เด้อลองมาทางนี้บ่แม่นก็เมื่อใหม่กลับไปทางใหม่ทางนี้ก็จะเฮ็ดหน้าเด้เนาะ
ลง
โอ้เป็ดไก่ได้อีดีคือบ่ต้มเป็ดต้มไก่ซะ
อยาก
บ่อยากวะนี่ป๊าด อันนั้นเราไปใช้ซะ
เฮ้ย
เด้ออยู่บ้านบ่
อ่านอยู่เหรอ ไม่ได้มาสักเถื่อ
เด้อมาดำจะคนบ่เท่านี้นี่
ตอนนี้นะ จ้างก็ได้น้อยๆมากครับนี่มือนั้นมา3 วันเขาก็เมื่อเขาก็ได้เงินวันหนึ่งหาชีพ
โอ้อยู่บ้านเขาจ้างวันหนึ่ง120,000นะ
เดือนเสาร์ ไม่พูดไปหมด
โอ้ยคนมักได้หลายมั้ย
ตอนนี้
ใส่สิแล้วเรา
วัน7-8 10ยังมันมีคนมานี่มันมีคน
เขาก็ค่าลำหน้าเขาเฮ้ย โอ้สิแล้วเดี๋ยวเนาะ แม่นเบิดตอนนี้ เมื่อจะได้ซื้อเครื่องมาอีพอบาเดวจังมา โนมาอ่ะ โอ้ my god เป็ดไก่ก็ได้อีดีเนาะ แม่เดียวเลยขอมาเลี้ยงหน่อยเด้อ
โอ้
<laughs> ต้องเหลือมา แม่เดียว มันแต่เป็ดกา
มันตายจนหนึ่งได้หนังว่า
หัวอาหารซื้อมาให้มันอยู่บ่นะ
มันบ่มีหัวอาหารไก่40บ่ได้เจ็ด เป็นกา
หัวอาหารหมูอ่ะมันใหญ่ไว้อีนี่เป็ดกาเนี่ย
มันได้ตั้มได้ตัวนั้น
ฮะ
มันได้ตั้มซะก่อน ตัวน้อยแต่น้อยหัวอาหารไก่กิน
แบะไปใส่ดิ
แต่จะทุกมาเลี้ยงเหรอ
ไม่หายก็เอาได้เลย <laughs> โอ้มาเขียบนี่ก็สุกแล้วปะวะ
อยู่บ้านจะเบิดแต่บ่นั่งทุกๆคืออะไรเนี่ย ใช่อยู่ใส่เจ้าตา เนี่ยพวกนี้ กูมาจะใช้หน้าเมื่อยเนี่ยเด้อ
เออมาขี่แอบเนาะอิหยังก็มีเบิด
โอ้ยบอกเอ้ย
เป็ดไก่ผู้ทำสิกิน จังนั้นก็ลงลำหน้าอีกเนาะซาทีมนะบ่รุ่งเรือง
อะ
ซาฮะ
ใช่
แอบปลูกซอกปลูกซาอีก
ใช่ค่ะ
ซาสวนหาตายบ่ได้บ่
ตายแล้วหายไปก่อน ไม่เป็นดอก เปื่อย
ป้าเป็ด โอ้พริกจนตายเนาะ เอาเลยฮดมันบ่
มันบ่เฮ็ดหยังนี่นะ
เอาดอกอีสังสะฮะ พักเป็นนัวบ่นี่ เขาไปกินก็อีสัง คือโกบักหุ่งนี่เนาะ อืม
คงจะโพดบ่บอกคุณ
แต่